เอาไงดีวะเนี่ย เดินหางานมาสองวันแล้ว ยังไม่ได้งานสักที่เลย เงินที่มีก็เหลืออยู่แค่เนี้ย หมดนี้ได้หาข้าววัดกินแน่เลยว่ะ ที่เนี่ยแหละ ที่ฉันจะทำงาน
จะมาสมัครงานที่นี่เหรอ
ครับเจ๊ เห็นเจ๊ติดป้ายรับสมัครอยู่หน้าร้านนะครับ
จริงๆ เจ๊ก็อยากได้พวกต่างด้าวมากกว่านะ ค่าแรงมันถูกดี เจ๊ว่าเธอคงทำไม่ได้หรอก
ทำได้ครับ ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ ขอแค่มีงานก็พอ
ถ้าเธอรับได้ งั้นเธอก็เริ่มงานวันนี้เลยแล้วกัน เจ๊มีที่พักให้ แล้วก็มีข้าวให้นะ งั้นเริ่มงานเลยเนาะ <laughs> ว่าแต่เราชื่ออะไรล่ะ
ชื่อเคครับ
อืม งั้นเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่พักก่อนแล้วกันนะ จะได้เริ่มงานเลย ไอเจ เดี๋ยวพาไปพักกับแกข้างหลังนะ
ครับเจ๊ นี่เลยนี่เลย พักกับฉันที่นี่แหละ
โห ทำไมมันโทรมอย่างเงี้ย แบบนี้มันจะพังไหมเนี่ย
ทำไม แค่นี้แกอยู่ไม่ได้เหรอ มันไม่พังหรอกนะ ถ้ามันจะพังมันพังไปตั้งนานแล้ว รีบเก็บของแล้วไปทำงาน เข้าใจนะ
เขาเป็นใครวะเจ พูดจาไม่ดีเลย
พูดเบาๆ พี่ไหมอ่ะเขาเป็นลูกเจ๊หมูนิสัยเหมือนแม่แหละ
เออ ไปทำงานเถอะ ว่าแต่ฉันต้องทำอะไรก่อนวะ เจ๊ครับ ผมไปพักกินข้าวเที่ยงได้หรือยังครับ
นี่ ใครบอกแกว่าจะมีพักเที่ยงฮะ คนงานที่เนี่ยเขากินกันแค่มื้อเช้ากับมื้อเย็น อ๋อ แล้วถ้าเกิดแกจะกินอะนะก็ต้องไปซื้อเอาเองด้วยนะ
ทำไมถึงไม่มีพักเที่ยงล่ะครับเจ๊ แบบนี้คนงานก็อยู่แย่ดีครับ ถ้างั้นผมขอไปหาซื้ออะไรกินนะครับ
มาทำงานวันแรกก็เรื่องมากเลยนะ ไปเลยไปช่วยเขาเสิร์ฟหน้าร้านนั้นไป ยังอีก ไปสิ ทำเป็นเรื่องมากอีกแว่นเลย เฮ้ย ไอเจ นี่มาโง่งานเหรอ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะลุกขึ้นมา
ทำงานแค่นี้สำออยเหรอวะฮะ มึงจะทำต่อไหมถ้ามึงไม่ทำมึงก็ออกไป
ทาทาครับ
เจ๊ ไอเจมันตัวร้อนน่ะ ให้มันพักก่อนดีกว่าไหมอะเจ๊
มันเรื่องอะไรของแก แล้วงานแกเสร็จแล้วเหรอถึงมายุ่งเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย
ยังครับ
เอา แล้วยังไม่ไปทำอีกและที่หลังอย่าเข้ามาเสือกนะ ไป ไอ้เจ แกรีบทำงานของแกให้เสร็จเลยนะแล้วก็ไปหายากินซะจะมาตายในร้านฉันไม่ได้นะเดี๋ยวแม่กับฉันจะลำบาก เข้าใจไหม
ไป
เร็วๆด้วย
ค่าแรงวันละสองร้อยสามสิบบาท คูณสามสิบวัน ก็เท่ากับ หกพันเก้าร้อย บาท หักค่ากับข้าว สองพันสี่ร้อย บาท ค่าที่พัก หนึ่งพัน ค่าน้ำค่าไฟอีก ห้าร้อย
รวมหักทั้งหมดก็ สามพันเก้า จ้ะแม่ ก็จะเหลือ สามพัน อ๋อเดี๋ยวก่อนมีค่าประกันทำงานอีกห้าร้อยก็จะเป็นเหลือ สองพันห้าร้อย
ทำไมหักยิบหักย่อยอย่างนี้อะเจ๊ ไหนบอกมีข้าวให้กินมีที่ฉันพักไง
ไอ้เค ฉันมีข้าวให้กินแต่กับข้าวแกต้องซื้อเอง ส่วนที่พักถ้าแกออกไปอยู่ข้างนอกแกก็ต้องจ่ายเองนะ
ค่าแรงแค่นี้แต่ถูกเอาเปรียบขนาดนี้แล้วใครมันจะทนอยู่ได้วะ
ก็ไม่ได้งอนี่แกอยากออกก็ออกไปเลยแต่ค่าประกันน่ะฉันไม่คืนนะ ห้าร้อยนั้นน่ะฉันจะหักเอาไว้จนกว่าแกจะทำงานจนครบสามเดือน
เจ เจ เอ็งไปหาหมอเถอะว่ะ
ฉันไปไม่ได้หรอก คือฉันได้แค่ซื้อยามากินเท่านั้นแหละ คือฉันเป็นต่างด้าวอ่ะ ถ้าฉันออกไปต้องถูกจับแน่นอนเลย
เจ๊ เจ๊หมู เจ๊ไหม เจ๊ เจ๊หมู
โอ้ยไอ้เค เสียงดังโวยวายอะไรนักหนาเนี่ย
เจ๊ ฉันว่าพาไอ้เจมันไปหาหมอเถอะ ตัวมันร้อนขนาดนี้ไปชักตายพอดีอะ
โอ้ย ถ้ามันจะตายก็ให้มันตายตายไปเลยป่ะ ถ้าเอามันไปส่งโรงพยาบาลตอนนี้นะพวกฉันก็โดนจับหมดอะสิ
แกจะไปสนใจมันทำไมชีวิตพวกมันไม่มีค่าอะไรหรอก มันจะตายให้มันตายไป กินยาแล้วไม่หายจะทำไงได้จริงปะ
อืม
ปะ
ไร้สาระมากอะ แม่ แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่
อะไร
แม่เมื่อคืนน่ะแม่ไอ้เคมันแอบพาไอ้เจไปโรงพยาบาลตอนเนี้ยตำรวจมันจะมาจับพวกเราแล้วแม่ ไปแล้วนะแม่
เดี๋ยวไหมโอ๊ย ช่วยแม่ด้วย
แม่
แม่แม่ขยับตัวไม่ได้
แม่ขยับไม่ได้เลยเหรอแม่ แต่ว่า มันไม่ทันแล้วอ่ะแม่เดี๋ยวตำรวจมาจับฉันฉันไปก่อนนะแม่นะ
ไหม ไม่ ไม่ แกช่วยฉันด้วย
เจ๊เป็นไรอ่ะ
ฉันขยับตัวไม่ได้ ช่วยพาฉันส่งโรงพยาบาลหน่อย ฉันยังไม่อยากตาย
เจ๊ ฉันว่าพาไอ้เจมันไปหาหมอเถอะ ตัวมันร้อนขนาดนี้ไปชักตายพอดีอ่ะ
โอ๊ย ถ้ามันจะตายก็ให้มันตายตายไปเลยปะ ถ้าเอามันไปส่งโรงพยาบาลตอนนี้นะ พวกฉันก็โดนจับหมดอะสิ
แกจะไปสนใจมันทำไม ชีวิตพวกมันไม่มีค่าอะไรหรอก มันจะตายให้มันตายไป กินยาแล้วไม่หายจะทำไงได้ จริงปะ
อืม
ปะ
ไร้สาระมากอะ
เจ๊กลัวตายเป็นด้วยเหรอ งั้นเจ๊จำไว้เลยนะ ว่าทุกชีวิตมีค่า ทุกคนเขาก็กลัวตายเหมือนกันละเจ๊
ไม่นะแก แกช่วยฉันหน่อยนะ ช่วยฉันด้วย
ฮัลโหลครับ มีคนนอนเจ็บอยู่ห้องน้ำหลังร้านด้วยครับ